หนูรู้จักโทรศัพท์โนเกียไหม
รู้จักค่ะ
เฮ้ยเกมงู
เล่นในโทรศัพท์พิมเคยใช้โนเกีย
รุ่นเก่าๆอะเหรอมาเล่นเหรอ
ใช่ของยาย
อะ
หนูแรงกว่าพี่มากนะ
ใต้โต๊ะทำงาน
ยังจำได้ไหมเมื่อต้นปีเนี่ยนะเราเคยมีกฎชมือ
ครับ โอ้ยอุ้ยกชกรเนี่ย
เป็นนักศึกษาฝึกงานที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากใครมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้งานจริงกันมาหลายคนแล้วนะล่าสุดเนี่ยไปอยู่บนเชลฟ์ในเซเว่นแล้ว
จริง กันมาด้วย อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์อยู่บนกล่องสินค้าเหรอครับ
ประกาศจับนะสิครับ ไปดอยของเขาไอ้นี่ตีมือให้
ไปรู้เขารู้จักกับว่าดอยปะ
โอ้โห ไอ้เบิร์ดมองพื้นเลย
ใช่
อีกคนจากมหาลัยใต้โต๊ะน้องธรรมธรล่าสุดไปอยู่ตรงเสา บี ที เอส แล้ว
บนป้ายโฆษณา
เมาอ้วกกันดิ นี่สถานีนานา ไอ้เบิร์ดเอาแล้วไอ้เหี้ย
พี่เมาไอ้เบิร์ดชอบครั้งนี้ได้หลายคนน่ะ
โอ้ยดีใจว่ะ
นั่งไหลยก
ไม่ใช่เขาได้ขึ้นป้ายโฆษณาจริงๆเราจะต้องรีโนเวทองค์กรใหม่หลังจากนี้เราจะต้องหาคนที่มาแทนตำแหน่งนี้
ครับ แต่วันนี้เราเจอแล้วครับนักศึกษาฝึกงานผู้จะมาสืบทอดตำแหน่งจากน้องกฎชกร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 จริงๆผมคิดมุกสืบทอดได้แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่น
ลองดูโอ้ย สืบด้วยแว่นเหรอศิลปโฮม
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเล่นเห็นว่าเป็นเด็กท่าช้างรู้จักไหมท่าช้างแร
เดี๋ยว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 
บก็เนี่ยท่าช้างเนี่ยแรบได้ไง
ไม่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 
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเล่นแล้วนอกจากไปท่าเรือแล้วเนี่ยคุณชอบท่าเฮลิคอปเตอร์นี่จริงไหม
อันนี้ผมชอบจริงเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหนือมนุษย์
คุณโบ
ครับผม
ไปตามน้องเขามาคุยหน่อยเออตามมาหน่อยตามมาหน่อย
มากุ๊ก
เอาแบบห่างจากเราสักยี่สิบปี
เด็กประมาณแบบใส่ชุดนักศึกษาพอได้ไหม
โอ้สวัสดีครับชื่ออะไรลูก
สวัสดี
โบราณค่ะ
มา
ฮะ เด็กยุคนี้เนี่ยต้องต้องชื่อแปลกๆพ่อแม่นี่อาจจะตั้งแค่โบแหละเรียนคณะอะไรลูก
อ้าย ฮะ
โบราณค่ะ
พี่ไม่ได้ถามชื่อลูกพี่รู้ว่าหนูนี่ชื่อโบราณแต่พี่อยากรู้ว่าหนูเนี่ยเรียนคณะอะไร
โบราณค่ะ
อ้าวคุณตีเหรอลูก
เดี๋ยวไม่ได้คนเต้นใจเย็นๆต้องพูดเต็มโบราณอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โบราณคดี
จากมหาลัย
ใช่ศิลปากรค่ะ
อ่า อันนี้ไอจีหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเขารู้
พี่ขอเข้าไปดูได้ไหม เขาดูอนุญาตก่อนนักศึกษาไม่ใช่เลย
เวลามาไหว้เข้าแล้วให้เคาะประตูก่อน
ถูกรายการเราน้ำดีนะ
มีเกิดปีอะไร
สองพันค่ะ
ขอหยาบๆเลยได้ไหมห้าสิบแปดปี
เด็ก วาย ทูเคเหรอ สิบแปดสิบเก้าปี
ยุคนั้นคนนี้คลองสยามเลยลูก
เดี๋ยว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 ไม่
ใช่เหรอ
เดินสยามนี่ผู้หญิงเหลียววับวับวับ
เดี๋ยว
พอรอ
วับ ขี้แตกลูก แม่งลากลงมา ไอ้เบิร์ดหนูเนี่ยบางทีอาจจะเอ๊ะพวกพี่พวกลุงนี่คุยอะไรมันคือคำว่า
ไม่เก็ต
generation gap
อ่า
ช่องว่างระหว่างวัย
ให้หนูเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ประจำออฟฟิศเราถ้าพี่อยากจะรู้เทรนด์อะไร
อ่ะ
เกี่ยวกับวัยรุ่นพี่จะถามหนูถ้าพูดถึงเพลงเก่าคลาสสิกแต่เรายังฟังอยู่
จะเอา
เคยได้ฟังนูโวมั้งไหม
ไม่เคย
ไอ้ นูโวยังถือว่าเก่าของเราเลยมึงเอาเก่าของเขาดิ
โมเดิร์นด็อก นี่เห็นไหมวิงและตาใส
รู้จักพวกพี่ไหม
อ่ะเนี่ยเจ็บเลยไม่เคยรู้จักพวกพี่มาก่อนเลยเหรอโบเผือกอาร์ตเนี่ย
ไม่ไม่เคย
เคยดูพี่มากไหม
เคย
ไม่คุ้นเหรอพี่เผือกอ่ะแล้วพี่เผือกอ่ะ
ไม่คุ้นเลยเหรอ พี่เล่นเป็นชื่อตัวเอง
เอาจริงเหรอ
ในเรื่องพี่ชื่อเผือกด้วย
เยี่ยหนักแล้ว
จริงเหรอ
ที่ผมแฟชั่นไง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรออะไรอ่ะ ถ้าอย่างพี่มากนี่ถือเป็นหนังเก่าป่ะสำหรับหนู
ก็ไม่มากนะ
จำพี่พี่โอได้จำพี่ใหม่ได้
เย เขาพี่เผือกเขาฟันดำตอนนั้นแล้วเป็นแบะแบะหัวแบะ
อ๋อ ฟันดำหัวหัวนี่นี่ก็ยิง่จังเลยเฮียนี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ไม อะ คือในเรื่องอะจำได้แต่ว่า
เบิร์ดได้ทุกอันเลย
เขาจำ
จำไม่ได้ว่าเป็น
พอออกมาตัวจริง
จำ
พี่
พี่พี่
character ได้
อ๋อ
ดูดีกว่าในนั้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใครว่าเด็กสมัยนี้ก้าวร้าวผมไม่เชื่อนะครับ
มีคนถามด้วยว่าเออรู้จักพี่โบโอโซนไหม
จากไม่
ไม่ เคย
เคย
รักใครเลยสักคน
ไม่รู้จักค่ะ
ลองมองซ้ายไปสิลูกคนคนนี้มีแนวโน้มจะเป็นบอยแบนด์ได้บ้างมั้ย
ก็ยิง
ถ้าบอยแบนด์ยุคนี้ที่พูดถึงแล้วหนูจินตนาการว่าคือวงนี้คือ
รอเดาว่า Trinity รู้จักปะ
เออหรือยังไงไหม
พี่คือ Trinity สมัยก่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
เอามาเอามา
นายไปนายรู้จักแน่นอน
รู้จัก
มาก
หนังเรื่องแรกที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ของคนลุกยุคสองพันหนูพอจำได้ปะ
บาบอ
เรื่องอะไรก็ได้
พิมดูแบบดิสนีย์ว่า
อ่า
ก็บอกว่าตอนเนี้ยไม่ได้รู้สึกแก่เฉพาะพวกมึงนะรู้สึกแก่ทั้งแชทไอ้สัตว์หนักทั้งแชทเลยเนี่ย
ฮะ คำศัพท์วัยรุ่นเดี๋ยวพี่จะลอง
อืม
ที่เราไม่ทัน
เช็คหนูพอจะให้ความรู้พวกพี่ได้ไหมเซตแรกเนี่ยจะเป็นคำที่พอเดาได้เหมียนหมาก็คือเหมือนหมามาเมาเมาเละอย่างงี้ไหม
คุณลองเดาว่าคืออะไร
ใช่
แนวรู้ไหม
ก็คือแล้ว
เต้าคืออะไรอ่ะ
ไอ้เจ้าอัน
เออแบบ
เจ้า
นี้รู้ลูกคนเรียกเต้าเยอะไอ้เต้า
เต้าบ้าเต้าอ้วน
เต้าน่ารัก
เต้าอ้วน
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ้วน
โอเคโอเคโอเค้โอเค
ไอ้เต้าเจ้าชู ไอ้เต้าบ้ากามอย่างเงี้ยเออ
โอเคโอเค แต่ผมยังมีใช้คำว่า
มันดูไม่เข้าเหมือนกันนะ
งับบ้างเหมือนกันนะดูน่ารักนะ
ครับแทนครับเหรอ
สวัสดีงับ
ปังปุริเย่ดีไหมอันนี้
ปังมาก
ปังแหละเออแบบ
ปังม
อ๋อแต่ดี
ปัง
าก
แต่อย่าหาทำนี่คืออย่าทำใช่ไหม
ใช่ ใช่
เซตที่สองคำที่เดาไม่ค่อยออกเบียวนี่แปลว่าอะไร
เบี้ยวปะ
มันมาจากคำว่าจูนิเบียวมันเหมือนทำตัวเหมือนในการ์ตูนอะ
เลียนแบบ character อนิเมะนี่ไง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนิร์ดที่หนักกว่าเนิร์ดอีกอ๋
เหมือนแบบ
ใช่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 
อ
ทำตัวเป็นการ์ตูนปล่อยพลังเหรอ
เนิร์ด
ฮยา
เออค่ะ
fierce กี้ fierce ใช่ไหมดูดูเปรี้ยวเปรี้ยวปังปังดือนี่ดี
fierce มัน fierce ดื้อก็ดี
บ้ง
หน้าบงก็หน้าไม่ดีไง
บ้งนี่พังเดมคืออะไรวะไม่รู้อ่ะ
เดมพิมพ์ว่ามันคือแบบ ดี เอ็มในในทวิต
เดมมา
เดม
เดมมา
เดมมาเจ้าเจ้าก็จะเอา
เจ้าเจ้านี่จะเอาไอโบนี่โอ้โห
เจ้าเจ้าเจ้า
ใช่ผมได้ยินบ่อยมากสมัยหนุ่มๆนะโอ้ยคนนี้ตะโกนล้านล้านอ่ะ
เจ้า โอ้ใช้ตั้งนานแล้วเหรอ
อ่ะก็มึงก็อยู่กับกูนั่นแหละ
ร้านอะไร
ก็กูก็ห้ามมึงไง
ทิปมาทิป
เออทิปคืออะไรวะ
เหมือนที่เขาจะเออแบบคนแบบ
มโนมโน
คนมโนเหรอ
มโนแบบเออผัวทิพย์อะไรแบบเนี้ย
หัวทิปอ๋อแกล้งนี่คือแกล้งใช่ไหม
อ๋ อ แกงโลละแกงเหมือนเอามาผู้ยี่ผู้ยำอ่ะ
สุดท้ายนี่พี่น่าจะรู้แต่ว่าไม่รู้ว่ามีความหมายแฝงหรือเปล่าเยี่ยว
มันก็แบบเยี่ยวมากอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เยี่ยวลาดเหรอ
โอ้ยมึงนี่เยี่ยวเยี่ยว
เดี๋ยวคุยกันเองเนี่ยกับเพื่อนนะเนอะต้องเพื่อนสนิทแต่ว่า
อืมประมาณนั้นแหละ
โอ้โหแล้วต่อไปจะเป็นคำย่อนี่เรารู้เหรอจอขอพอเดี๋ยวให้พี่ทายนะเจ้าของโพสต์
น้องชื่ออะไร อ่ะ คือ
ใช่
ใช่ไหมจอขอมอเจ้าของเม้นจอขอทอเจ้าของกระทู้
เจ้าของทวิต
เจ้าของ
อืม
อ๋อเจ้าของทวิตอคอ
ทวีตออกคอพี่ได้คำเดียวเลย ไม่น่าใช่
อีควายอ่าไม่มีอะไรหรอก
อ่าด่ากันอ่ะ
อันนี้คือ
คืออะไร
Account
อื
อ๋อก็คือแอคอย่างเงี้ยเหรอ
ม
ฟลว
follower อ่ะพอสอก็โพสสิ่งใช่
พี่สาว
คอสอ
เพื่อน
เพื่อน
จริงปะเนี่ย
สาวเพื่อนสาว
สาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เหรอ อมกโอ้ my god อ่
อ่า
เออเออเนี่ย
าประสาทแดกปสด
ใช
อ่า
บตบก่ อ่ะ
Beauty blogger
บตัว
วอร์ดฟอร์วันเดอร์เฟรม
บ
What the fuck
อ๋อ
What the fuck
อ๋อ
อ๋ออ่ะ
อ๋อหออีเหี้ยไง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงพวกพี่ถือว่าตกยุคไหม
มึงว่าตกจุกพลังไอ้สัส
ดาราในดวงใจหนูที่ชื่นชอบ
อะไรเงี้ย
พิมชอบพี่กิตที่ร้องเพลงฝนตกไหม
หนูเขินอะไรขนาดนี้ลูกพี่ไม่ใช่พี่กิตนะลูกนะแล้วถ้าผู้หญิงอ่ะ
พิมชอบ beauty blogger คน
เออใครใครใคร
อ่าชื่อชื่อ
มีใครฮะ
พิมชอบพี่นุกอะ
เราต้องมาสืบดูว่าปีพศที่หนูเกิดเนี่ย
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่วะ
ใช่ใช่ใช่แล้วปีที่เราเปรี้ยวกันสุดๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาเกิดได้ประมาณสองปี
อ่า สองห้าสี่หกถ้ายุคนี้คือ Facebook ก่อนหน้านั้นมันมีไฮไฟสำหรับพวกพี่
เฟซ
พี่พิมพ์อะใช้
มีไฮไฟป่ะ
อ่า
เขาจะมี account อยู่ใช่ไหม
แต่ว่าพิมพ์อะไม่เล่น
เวลาเข้าไปหน้า wall ไฮไฟเราจะมีพวกเพลงแล้วก็มีหิมะตกมาในจอได้ด้วย
กลิตเตอร์กลิตเตอร์
ริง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 
แต่ผมไม่ได้เล่นเหมือนกันี
ไม่ยาฮ
ไม่ยัง
ไม่ยาฮู
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรออะไรอ่ะ
หนูรู้จักโทรศัพท์โนเกียไหม
รู้จักค่ะ
เฮ้ยเกมงู
เล่นในโทรศัพท์พิมพ์เคยใช้โนเกีย
รุ่นเก่าๆอ่ะเหรอมาเล่นเหรอ
ใช่ของยาย
อ่ะ
หนูแรงกว่าพี่มากนะ โหมีคนบอกว่าทำไมผมรู้เรื่องหมดเลยทันโนเกียสามสองหนึ่งศูนย์เขาเขาทันของยายนะรู้จัก
มี
เอ็ม เอส เอ็น ไหมลูก
รู้จักรู้จัก
เฮ้ย
พิมพ์อะไม่ใช้แต่ว่าเหมือนแบบ
แต่ว่า
ทัน
เคยเห็น
เคยได้ยิน
เห็น
เออใช่
วง
แหล่งข่าวที่หนูเชื่อถือ
เออ
มากที่สุดคือ Twitter จริงไม่จริง
จริง
เอ่อไอคอนอาริอาน่าแกรนเดหรือมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
อายาน่า
คือพอไม่เล่น Facebook จะไปเล่นอะไร
หนีจาก Facebook
ไอ จี หรือ Tinder
เล่นไอจี
ถ้าตอบ Tinder ฮาเลย
คือตอนนี้ในแชทเราสนุกมากแม่งคุยกันเองแล้วนะแม่งไปถึงแผ่นแวมไพร์
ก็ดีก็ดีก็ดี
ไปถึง
ต้องถามเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหน่อยวันว่างหนูชอบไปเที่ยวไหน
พิมพ์รับงานนะคะเลยไม่ค่อยได้แบบเที่ยว
ก็เลยไม่ค่อยว่างอย่างเงี้ยหรอเสาร์อาทิตย์ก็ถ่ายแบบอะไรเงี้ย
เอา
ใช่ค่ะ
เหรออ๋อเหรอ
เงินดีกว่า
ขยันจัง
เรื่องของความสัมพันธ์ล่ะมีแฟนหรือยัง
อ่ะให้ดูอีกที
มีละค่ะ
ไม่ปิดบังไม่ปิดบัง
โอเคโอเค
ไม่
แฟนๆของพี่เนี่ยลุงๆทั้งหลายที่ดูอยู่เนี่ยประกาศให้ next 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 ก็คือไปไปได้ก็คือพอมีแฟนก็ไม่เป็นไรแล้ว
จริง
แต่ถ้าหนูมาอีกเขาก็ยินดี
เฮีย next กันหมดจริงเหรอ่
ใช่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 ใชอนาคตอยากทำงานอะไรมากที่สุด
ครับ
จริงๆแบบอยากเป็นแอร์
แต่หนูได้ภาษาฝรั่งเศสอยู่แล้ว
อืม
พวกอาอาจจะแอร์ฟราน
อังกฤษได้ไหมอ่าได้อยู่
อืม
แล้วโบราณจะอยู่กับเรานานไหม
แล้วแต่เขาอะ
ฮะ
ก็คือว่างก็มา
อันนี้เจอแค่สองนะขาดพี่อีกหนึ่งคน
ตามตำแหน่งเนี่ยเขาเป็นลูกน้องพี่ถ้าวัดความโหดเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าของทุกคนเป็นเหมือนตัวบอสเตรียมตัวไว้ให้ดี
อืม ใช่ แต่ดูต้องลองเจอดู
คราวหน้าหนูจะได้เจอกับตัวบอสคนนี้เขาจะมาแบบร่างปีศาจมาคล่องๆนะมาโป๊ะเราตอบป๊ะแล้วเดี๋ยวบอสพี่รออยู่
อย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา